ดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ วันนี้มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะ วันพฤหัสบดีที่ห้านะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดอยู่สามวิชานะคะ วิชาแรกนะคะ ให้เรียนเตรียม เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กเล่มนี้นะคะ เล่มที่สองนะคะ ให้นักเรียนเตรียม คัดไทยนะคะ เล่มนี้นะคะ และเล่มที่สามนะคะ ให้นักเรียนเตรียม อ่านให้แม่ฟังนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนอยู่สามวิชานะคะ เราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสามทุกๆคนนะคะ ให้เตรียมแบบเรียนบุคคลและสถานที่ขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าห้าค่ะ หน้านี้นะคะ อ่ากิจกรรมในครอบครัวนะคะ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ ภาพแรก ไปเที่ยวต่างจังหวัด อ่า เด็กๆเคยไปกันหรือเปล่าคะ ภาพที่สอง กิจกรรมอะไรเอ่ย ออกกำลังกาย ภาพที่สาม กิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกัน อ่า อันนี้เด็กๆต้องเคยทำทุกๆวันนะคะ และก็ภาพสุดท้ายกิจกรรมในวาดรูป เด็กๆเคยทำพร้อมกับครอบครัวไหมคะ แล้วเขาให้บอกเขาบอกว่าสนทนาจากภาพเสร็จแล้ว ให้เขียนตัวเลขหนึ่งถึงสี่ลงในวงกลมแบบนี้นะคะ ตามลำดับความชอบเลย โดยเริ่มจากเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็เท่ากับชอบมาก ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ไปจนถึงเลขสี่ ชอบน้อยที่สุด อันไหนที่ชอบมากที่สุดให้เด็กๆเขียนเลขหนึ่งลงไป รองลงมาก็เลขสอง เลขสาม กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดก็จะเป็นเลขสี่ ในสี่กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆชอบอันไหนมากที่สุดเอ่ย ให้เด็กๆคิดก่อนแล้วก็เขียนลงไป ส่วนตัวคุณครูเนี่ย คุณครูชอบกิจกรรมก็คือ ออกกำลังกายอันที่หนึ่งเลยค่ะ อันที่สอง รับประทานอาหารร่วมกัน เลขสอง อันที่สาม คุณครูชอบวาดรูป และอันที่สี่ คุณครูชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด เพราะไม่ค่อยได้ไปนะคะ เด็กๆ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เสร็จแล้วเขาบอกให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพกิจกรรมที่คิดอยากทำร่วมกับครอบครัวมากที่สุด พร้อมบอกเหตุผลแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆก็เลือกมาเลยอย่างที่เด็กๆชอบใช่ไหมคะ อันดับที่หนึ่งนั่นแหละให้เด็กๆเอามาวาดตรงนี้เลย แล้วก็พร้อมกับบอกเหตุผลให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยว่าทำไมหนูถึงเลือกกิจกรรมนี้ อาจจะเพราะว่ามันสนุกดีใช่ไหมคะ เวลาทำร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่แล้วมันมีความสุขร่วมกันนะคะ อ่า ให้เด็กๆลองทำดูค่ะ
บ้านบ้านบ้าน ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน พวกเราช่วยกันดูแล ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถู อู้หูบ้านเราสะอาด ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน พวกเราช่วยกันดูแล ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถู อู้หูบ้านเราสะอาด ทุกคนสุขแท้อยู่ในบ้านของเรา
ค่ะเด็กๆคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือคัดไทยขึ้นมานะคะ พร้อมแล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าเก้าค่ะ หน้านี้นะคะ อ่านสระ อ่านวรรณยุกต์ อ่านคำ คัดตามรอยประ และระบายสีนะคะ ในรูปภาพเนี่ย ก็จะเป็นรูปอะไรลูก จิงโจ้ อ่า เด็กๆก็อ่านก่อนมีตัวอะไรคะ มีสระอีแล้วก็มีไม้โทมานะคะ เด็กๆก็ต้องคัดคำก่อน คัดตามรอยปะให้ครบทุกตัวนะคะ สระอิและไม้โท จิงโจ้ อ่านว่าจิงโจ้ มีสระอิแล้วก็มีไม้โทนะคะ สระก็มี อ่า คัดลงไป รูปภาพที่สองเป็นรูปส้มโอ มีอะไรคะ สระโอเห็นไหมคะ สระก็คือสระโอ คัดไปให้ครบทุกตัวเลยนะคะ อ่า มีสอเสือด้วย เด็กๆก็คัดไป ต่อไปรูปที่สามเป็นมีด โอ้ มีดอิโต้นี่นะ มีดอิโต้มีสระอีนะคะ คำนี้มีสระอี คัดลงไป มีตอเต่า ต่อไปรูปที่สี่ ฮิปโป ให้เด็กๆ คัดหอนกฮูก อ่า แล้วก็ปอปลาใช่ไหมลูก ฮิปโป ฮิปโปนี่มีสระอินะคะ แล้วก็มีสระโอ ไปคัดกันนะคะลูก เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ แล้วนำผลงานของเด็กๆมาส่งให้คุณครูค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เตรียมหนังสืออ่านให้แม่ฟังเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เราจะไปอ่านพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือของเราไปที่หน้าสี่นะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำที่ประสมสระอือนะคะ ให้เด็กๆทุกคนอ่านพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เราจะมาสะกดพร้อมๆกันค่ะ อ่า ตัวอย่างนะคะ ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม อ่า คำต่อไปค่ะ ยอ อือ นอ ยืน ยอ อือ นอ ยืน คำต่อไปค่ะ ปอ อือ นอ ปืน ปอ อือ นอ ปืน ต่อไปค่ะ ฟอ อือ นอ ฟืน ฟอ อือ นอ ฟืน ยอ อือ ดอ ยืด ยอ อือ ดอ ยืด คำต่อไปค่ะ ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ต่อไปนะคะ กอ แอ งอ แกง จอ อือ ดอ จืด แกง จืด คำต่อไปค่ะ กอ ลอ อางอ กลาง คอ อือ นอ คืน กลางคืน ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ไปอ่านร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนทุกๆวันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ